สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในวงการไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายบีบีก็มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ Messenger ผ่าน PC นะครับ วิธีการนะครับเราก็จะไปที่ Microsoft Store นะครับ เพื่อไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ไปที่ Microsoft Store นะครับ Space Bar
Space. Microsoft Store. Microsoft Store window.
เราสามารถแท็บดูได้ว่ามีอะไรบ้าง
Top apps button. Top apps.
อันนี้เป็น Top App เพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่ Search นะครับ
Microsoft See more button.
Shift Tab นะครับ
User profile search button 1 of 2.
Search button 1 of 2
Search grouping. Search edit blank.
โอเค ตรง search เนี่ยเราก็จะพิมพ์ Messenger นะครับ
M.
M
5 suggestion E.
E
5 S S E N G E R.
S S E N G E R นะครับ
5 suggestions.
มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ suggestion ตรงนี้ไม่เป็นไร เรา enter ผ่านไปเลย
Results for Messenger. Result.
โอเค result for Messenger นะครับ ก็ลูกศรลงมา
Available on filter piece. Departments filter all department. See more button. List of show all apps list. Messenger not selected. Messenger 100.
โอเคถ้าเป็น Microsoft Store นะครับ แนะนำให้ใช้แท็บนะครับ บางทีเราใช้ลูกศรขึ้นลูกศรลงเนี่ย มันจะไม่อ่านนะครับ แท็บมาจนได้ยินคำว่า
Show all app list. Messenger not.
list นะครับ
Numlock on. Numlock off. Messenger list item focused Messenger 100.
Messenger list focus item นะครับ ก็คือเป็น Messenger list เราคิดว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเรา search แล้วนะครับ เรา enter เข้าไป เรา มาดู
Main landmark show more button button collapse show more click clickable heading level 1 Messenger. Published by grouping clickable button face out of grouping category grouping clickable button see more results from social out of grouping rated 4.2 stars out of 5 with 193 ratings grouping click
มันก็จะเป็นรายละเอียด พอเรา enter เข้ามาในกลุ่มเนี้ยมันก็จะเป็นรายละเอียด ตรงนี้เราสามารถใช้ลูกศรขึ้นลูกศรลงอ่านได้นะครับ
Blank out of grouping button share rated
เห็นไหมครับแชร์ มีแชร์ได้ด้วย
out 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 button collapse show more clickable.
นะครับโอเค เราลองแท็บไป
Published by grouping Facebook and category groupings pub show more button collapse launch button.
ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยมี Messenger ที่ PC นะครับ มันจะขึ้นว่า install นะครับ install button นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมมี Messenger อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น launch โอเคนะครับ พอเราดาวน์โหลด Messenger มาเรียบร้อยนะครับ พอ install ปุ๊บเนี่ย ทางเราสามารถไปเปิด Messenger ได้เลยนะครับ ไปที่ Start
Start window, search window.
แล้วก็พิมพ์ Messenger หรือว่ากด M ก็ได้ของผมจะพิมพ์คำว่า
M. Messenger, app, press right to
มันก็จะขึ้นเป็น Messenger อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Enter เข้าไป
Messenger.
ถ้าในกรณีที่เราใช้ Facebook ผ่าน Chrome หรือว่า อะไรก็แล้วแต่
Main landmark, type to send a message combo box collapsed, line feed select.
นะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมาอยู่ที่หน้าแชทที่เราเคยแชทไว้แชทล่าสุดนะครับ ก็คือเราคุยกับใครไว้ล่าสุดมันก็จะอยู่ที่หน้านั้นนะครับ ก็คือใน Messenger ผ่าน PC เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างเหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับ ว่าจะเป็นส่ง voice message ส่งไฟล์เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ให้ประโยชน์แก่ท่านนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงไปโหลดแล้วหามาลองใช้กันดูนะครับ Messenger กับ PC นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ยังสำนักหอสมุดเบญจลัยของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ